คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับกิเลนเหมือนเดิมนะคูดเบ็ดจะ11นะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ ไปครับไม้แรก 9เริ่มต้นคูณ2 7ทีครับท่านผู้ชม 6เปิด โอ้ย5ทีคูณ3ไหลครับท่านผู้ชม เคแถวหนึ่ง มันไม่น่าจะรอดนะท่านผู้ชม อ่ะแยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ